สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาสมาชิกนะครับมาดูสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมากันนะเป็นสูตรเก่าหลุดนะครับงวดที่ผ่านมานะผมลงจริงให้งวดที่สองก็หลุดแต่นะครับ แต่ผม นะครับมาดูงวดที่จะถึงนี้ ตัวเลขมันเป็นตัวเลขที่ผมชอบพอดีเลยถึงมันจะหลุดงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะมาทำสูตรนี้ต่อนะครับเพราะ เพราะผมผมผมทำดูอ่ะ ถ้าผมทำดูแล้วนะมันหลุดแบบนี้นะสูตรถ้าสูตรมันหลุดแบบนี้ผมทำดูแล้ว อ่างวดที่จะถึงเนี้ย อ่ามันเป็นตัวเลขที่ผมไม่ชอบผมก็ทิ้งสูตรไปแต่ทีนี้พอสูตรมันหลุดสูตรนี้มันเป็นสูตรเก่าสูตรมันหลุดผมลองทำดูแล้วงวดที่จะถึงนี้ มันเป็นตัวเลขที่ผมชอบมันอาจจะมาอีกถ้ามันหลุดนะเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้สำหรับสูตรนี้นะถ้าเป็นสูตรอื่นถ้าเป็นสูตรเก่าแล้วมันหลุด แล้วเป็นตัวเลขที่ผมไม่ชอบ งวดที่จะถึงนี้ผมลองทำดูแล้วเป็นตัวเลขที่ผมไม่ชอบผมก็ทิ้งสูตรไปเลยนะครับ <laughs> มันจะมาชนกับสูตรหลักหน่วยบนเทียบชนกับสองสูตรนี้ที่ผมบอกสูตรเก่าเนี่ยนะฮะ นะครับมันจะเป็นมาชนกับสูตรหลักหน่วยบนสูตรนี้ จะเป็นสูตรใหม่นะครับอ่าลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดที่จะถึงนี้ นะครับ งวดที่จะถึงนี้ ใช้จริงเป็นงวดแรก เดี๋ยวมาพิจารณากันนะครับ หน่วยบนนะครับ เทียบชนกันสองสูตรนะเทียบชนกันสองสูตรหน่วยบน ชอบตามได้ฮะ ไม่ชอบมองผ่านแค่นั้นเองฮะไม่มีอะไรมากมายพร้อมแจกสูตรนะครับ แล้วก็มาทดชนมาเทียบชนสูตรเก่าสิบหน่วยบนนั่นเองนะครับมีสองสูตรสูตรเก่าสูตรใหม่คลิปนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกัน ช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป นะครับ ทางช่องนะครับมาฟังคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับใครที่อยาก <coughs> ร่วม นะครับอนุทำบุญเป็นประธานร่วมอนุโมทนาบุญกับ ไปด้วยกันนะครับเป็นประธาน นะครับบุญกฐินนะครับในวันที่หนึ่งถึงสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในบ้านเกิดผมเองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ กฐินสามัคคีนะครับสมทบทุนสร้างศาลาสามัคคีกิติ สัมปันโนนะครับ <coughs> ร่วมทำบุญได้ตามนี้เลยตามหลักศรัทธา นะครับธนาคารกรุงเทพนะครับเลขที่บัญชีตามนี้เลยเป็นชื่อผมแอดทอดนะครับ อนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่ร่วมทำบุญอ่ะมาเข้าเรื่องกันฮะสิบหน่วยบน สูตรเก่านะครับสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมาได้เก้า กับศูนย์ผลออก <coughs> ผลออกหก สี่ หกอ่ะ หลุดนะครับ สูตรหลุดนะครับผิด นะครับ งวดที่จะถึงนี้ ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะ ลองเกียร์ให้งวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ วิธีทำก็ตามนี้เลยเดี๋ยวผมบวก เป็นตัวเลขเดี๋ยวผมบวกเป็นตัวเลขให้สมาชิก ครับ สี่บวกหกลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง นะครับศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งฮะ หนึ่งบวกศูนย์ ก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกเจ็ด นะครับ ก็ได้แปด แปด บวกสี่เอ้ยใช่ป่าวะเดี๋ยวดูดูใหม่ฮะ <laughs> อะไรวะเดี๋ยวนะศูนย์อ่ะศูนย์ หนึ่ง เป็นแปด เอ๊ะ ศูนย์ หนึ่ง สี่หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดแปดบวกสี่เป็นสิบสองอ่ะสิบสองฮะสองบวกเพิ่มไปหนึ่ง ก็ได้สามอ่ะวันนี้ได้สองกับสามนะครับที่หลักหน่วยบนเอ๊ะ ทำไมผม คิดมันได้หนึ่งกับสองวะอันนี้มันได้สองกับสามแสดงว่า อ่านี่ฮะตามนี้เลยนะครับได้สองกับสามเด้อ นะครับมันจะไปชนกับสูตรนี้ด้วยอ่าดูดีๆนะเลขตัวไหนสองกับสามนี่นะพิจารณาเอา นะครับที่หลักหน่วยนะครับ <coughs> ไอ้ที่ไอ้สำหรับสูตรนี้เป็นสิบสูตรสิบหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อบอกไว้ก่อนแต่ผมชอบยังชอบอยู่นะก็นำมาให้สมาชิกได้ดูกัน สอง กับสาม นะครับที่ สิบหน่วยบน สองกับสาม ที่สิบหน่วยบนนะครับ หนึ่งทับสิบทับหกแปดนะครับ <coughs> พิจารณาเอา ครับ สองกับสามนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูไฮไลท์ในคลิปนี้ นะครับถึงจะเป็นงวดแรกนะครับแต่จะมันจะเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่ามันไปชนกัน มันชนกันสองสูตรนะครับ งวดที่จะถึงนี้มันชนกันอีกนะสำหรับสูตรหลักหน่วยบนเนี่ยนะครับสองสูตรเนี้แหละมันชนกันอีก นะชนกันแค่ตัวเดียว ชนกันตัวไหนเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวมีวิธีทำให้นะครับ งวดแรกสูตรชนกันที่เลขสี่ฮะสองสูตรพอดอกสามสองสี่ อันนี้สูตร สูตรหนึ่ง สูตรสอง ครับสองสูตร ครับ งวดที่เอ่อ ออกสาม สองสี่อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งงวดสองสูตรได้เลขสอง นะครับแปดห้าสอง สองก็มาที่ หลักหน่วย บนนะหน่วยบนเทียบจนสองสูตรนะครับเป็นสูตร <coughs> ระยะสั้น นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ถ้าชอบค่อยตามเด้อ นะครับถ้าชอบค่อยตามนะครับสมาชิกนะถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดที่สาม สูตรที่หนึ่งได้เลขห้าสูตรที่สองก็ได้เลขห้าพอดอกแปดหกห้าก็เลขห้าฮะมาที่ หลักหน่วยบน ใหม่กล่องแกะนะครับหรือใหม่แกะกล่องนั่นเอง <coughs> พูดสลับให้สมาชิกงงนะครับ ใครตามก็พิจารณาเอาดีๆนะครับทุกสูตรนี้ผมมีวิธีทำให้ นะผมบอกเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่าสูตรใหม่ผมมีวิธีทำให้ ส่วนมันจะมาหรือไม่มาเนี่ยสมาชิกพิจารณาดีๆนะครับนะ นะครับผมลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพื่อให้สมาชิกคิดเป็นทำเป็นนะ เพื่อให้สมาชิกคิดเป็นทำเป็นนะครับ อ่า อ่างวด ต่อมานะครับสูตรหลักหน่วยบนชนสองสูตรชนที่เลขหกพอดอกสามหกอ่าสามห้าหก ก็เลขหกครับ นะครับ ที่ชนที่ หน่วยบนก็มาที่หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขหกนะครับ แล้วสองสูตรเลยพอดอกหก สี่หกนะครับ อ่า ไม่ได้หลอกลวงใครนะครับบอกไว้ก่อนว่าเป็นสูตรใหม่ลงจริงให้งวดแรก ชอบค่อยตามอ่าไม่ชอบมองผ่านอ่า <coughs> อ่านะครับ ตามนี้เลย นะเอางวดที่ งวดที่ จะถึงนี้ นะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ครับวิธีทำตามนี้เลยนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่สองนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวบวกเป็นตัวเลขฮะสูตรที่หนึ่ง หกบวกเจ็ดลงท้ายเลขสามสามสี่ลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าลงท้ายเลขสองสองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่สี่แปดลงท้ายเลขสองสองเจ็ดลงท้ายเลขเก้าเก้าศูนย์ได้เก้าเก้าศูนย์ได้เก้า นะครับ เก้าบวกสามนะครับลงท้ายเลขสองสูตรที่หนึ่งเลขสองสูตรที่สองหกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์สี่ก็ได้สี่สี่ศูนย์ลงท้ายเลขสี่สี่ห้าลงท้ายเลขเก้า เก้าหนึ่งลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์สามในสามสามสามลงท้ายเลขหกหกบวกแปด หกบวกแปดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเจ็ดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ลงท้ายเลขสองอ่ะเหมือนที่ผมได้บอกไว้นะครับชนกันที่เลขสองที่หลักหน่วยบนอ่ะชอบก็เหมือนผมก็จัดไปเด้อไม่ชอบมองผ่าน ทำไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่การันตีว่าจะมาตามสูตร นะครับเพราะ สูตรมันได้แบบนี้ นะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่ผมชอบแค่นั้นเองก็นำมาคิดคำนวณให้สมาชิก เพื่อเป็นแนวทาง ชอบไม่ชอบขึ้นอยู่กับท่านถ้าไม่ชอบมองผ่าน งวดประจำวันที่หนึ่งทับสิบทับหกแปดรอลุ้นกันนะครับ หน่วยบนชนสองตัวเดียว นะครับ อ่ะมันมาชนกับสูตรเก่าที่เลขสองด้วยฉะนั้น เน้นนะครับไปที่หลักหน่วยบนเน้นไปที่เลขสองรองก็คือเลขสามอ่ะชอบจัดขัดผ่านทำไว้เพื่อเป็นแนวทางเฮงๆปังๆขอบคุณครับ